สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาปุ่ม Restart ออกมาตั้งไว้บนข้างหน้าตรงนี้นะครับ หรือจะเอาไว้ตรง taskbar ตรงนี้กดทีเดียวให้เขา Restart เครื่องให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ บนหน้าจอโล่งๆของเราเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกขวาลงไปครับผม จากนั้นให้ไปที่เมนู New ตรงนี้นะครับเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วจะมีเมนูขึ้นทางขวาแบบนี้ ให้กดไปที่คำว่า Shortcut ที่เป็นไอคอนแบบนี้ครับผม และในส่วนของช่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ได้เลย อันแรกพิมพ์คำว่า shutdown ลงไปนะครับ ตามด้วยขีดนะครับ แล้วก็ใส่ตัว R ครับผม เว้นวรรคนะครับ และตามด้วยขีด แล้วก็ตัว T ครับผม จากนั้นเว้นวรรคอีกรอบหนึ่งนะครับ และกดเลข0ลงไปครับผม เดี๋ยวผมจะเอาคำนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจพิมพ์ก็เลื่อนลงไปแล้วก๊อปคำนี้มาวางที่ช่องนี้ได้เลย
Okay.
เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดที่ปุ่ม next ตรงนี้1ที จากนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ ลบคำว่า shutdown ออกไปครับผม และใส่คำว่า restart ลงไปแทนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดที่คำว่า finish ตรงนี้ได้เลยตอนนี้เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนรูปไอคอนนะ ให้คลิกขวาลงไปที่ปุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้ แล้วกดมาที่คำว่า property ครับผม จากนั้นในหน้านี้นะ มันจะมีปุ่ม change icon อยู่ตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้ให้เรากดขึ้นมาได้เลยตรงนี้เราก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ และตรงนี้เพื่อนๆเลือกเอาเลยนะว่าต้องการตั้งปุ่ม restart ของเราเนี่ยเป็นปุ่มแบบไหนนะครับ มีไอคอนเป็นแบบไหนในตัวอย่างผมจะเอาเป็นรูปนี้นะ ลูกศรวนแบบนี้นะครับ ก็คลิกลงไปครับผม แล้วก็กดที่โอเคตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็กดที่ apply 1 รอบนะครับ และตามด้วยโอเค เพียงแค่นี้เราก็จะได้ปุ่ม restart ขึ้นมาไว้บนหน้าจอแล้วนะ เมื่อเพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ปุ่มนี้เครื่องของเราก็จะรีสตาร์ทเองอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ต้องการให้ปุ่ม restart อันนี้นะครับ มันอยู่ที่ taskbar ด้านล่างก็ง่ายๆครับผม กดค้างนะครับ และลากมาวางไว้บน taskbar ได้เลย แบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย คราวหน้าเมื่อเราต้องการรีสตาร์ทก็เพียงกดแค่ปุ่มนี้ได้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ